สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการจอยเข้า Classroom นะครับ Google Classroom นะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการเรียนออนไลน์นะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Google แล้วแน่นอนว่าเราจะต้องมี Gmail ก่อนนะครับก่อนที่เราจะใช้งาน Google Classroom ได้นะครับ เมื่อมี Gmail แล้วนะครับให้เราล็อกอินเข้าไปนะครับ Sign in เข้าไปเหมือนเวลาเราเข้าอีเมลนะครับพอ Sign in เข้าไปแล้วนะครับให้เราอยู่ในหน้านี้นะครับจากนั้นเราไปที่แอป Google นะครับแอป Google จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้เป็นตารางนะครับแบบนี้นะครับ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับถ้าของใครนะครับที่ยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับ Google Classroom จะอยู่ในโซนด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้เราลากขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยเข้ามาใน Google Classroom แล้ว เรายังไม่มีห้องเรียนนะครับตอนนี้ถ้าเกิดเรายังไม่มีห้องเรียนเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าเปล่าๆลักษณะนี้แต่ถ้าเกิดเรามีแล้วนะครับก็จะมีรายชื่อห้องแต่ละห้องที่เราจอยเข้าไปนะครับขึ้นอยู่ตรงนี้ นะ ทีนี้เราจะทำยังไงต่อ นะครับไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับเพื่อจอยเข้าห้องเรียนนะครับ การเข้า Google Classroom มันเข้าได้หลายทางนะครับ ใครที่ใช้สมาร์ทโฟนนะครับก็ โหลดแอปมาได้นะครับทั้ง Android แล้ว iOS นะครับก็สามารถเข้าได้หมดเลยนะครับ Search ว่า Google Classroom นะครับก็จะมีแอปของ Google Classroom ขึ้นมานะครับสามารถจอยเข้าห้องเรียนได้อย่างง่ายนะครับ นอกจากการเข้าทาง Google เหมือนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแล้วนะครับให้เรา สามารถเข้าทางอื่นได้ด้วยนะครับโดย พิมพ์นะครับในช่อง address bar นะครับพิมพ์ในช่อง address bar ลักษณะนี้นะครับ classroom.google.com นะครับก็จะเข้ามาที่หน้าล็อบบี้ตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้ เมื่อได้แล้วนะครับเข้ามาแล้วให้กด เข้าร่วมชั้นเรียนนะครับหรือ Join Classroom นะครับตรงนี้ จะมี pop up ขึ้นมาให้ใส่รหัสของชั้นเรียนนะครับ ตรงนี้นะครับ รหัสตรงนี้เอามาจากไหนนะครับครูผู้สอนนะครับจะให้โค้ดในการเข้าห้องเรียนของแต่ละห้องไปนะครับ ทีนี้เราก็ลองใส่นะครับสมมุติว่า ผมได้รหัสตัวนี้มาแล้วพิมพ์ลงไปนะครับจะเป็นตัวเลขและภาษาอังกฤษนะครับ ประมาณ7ตัวอักษรนะครับลักษณะนี้ แล้วกดเข้าร่วมนะครับหรือจอยนะครับ อันนี้เป็นห้องเรียนตัวอย่างนะครับผมสาธิตให้ดูนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับในห้องเรียนแล้วก็มีงานนะครับมีงานในชั้นเรียนนะครับ คุณครูจะ assign งานจากตรงนี้นะครับ จะ สั่งงานจากตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถส่งงานได้ทางนี้ด้วยนะครับ สามารถแนบไฟล์ด้วยถ้าเกิดกรณีที่มีไฟล์ของเรานะครับ ที่เราต้องการจะส่งคุณครูนะครับ ก็สามารถ แนบไฟล์จากหน้านี้ได้เลยนะครับ ดูสมาชิกได้ด้วยนะครับ ว่าในห้องนี้มีใครบ้างครับ ตอนนี้มีคุณครูคนเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนักเรียนที่เป็นตัวอย่างตอนนี้อีกหนึ่งคนนะครับ แค่นี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมอะไรให้ สอบถามมาได้นะครับ สวัสดีครับ